วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับชมรมการจัดการงานบุคคลขอนแก่น พี แมท ชมรมรัฐวิสาหกิจจังหวัดขอนแก่น สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์สาขาขอนแก่น ชมรมความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดขอนแก่น และภาคีเครือข่ายแรงงาน จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้กรอบแนวคิด แรงงานพัฒนา พาชาติก้าวไกล เทิดไท้องค์ราชัน สร้างสรรค์เศรษฐกิจไทย ณ ขอนแก่นฮอลล์ชั้น ห้า เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น กิจกรรมประกอบด้วย การเดินขบวนพาเหรด แข่งขันกีฬามหาสนุก ประกวดส้มตำลำซิ่ง ประกวดธิดาแรงงาน การจำหน่ายสินค้า ของเครือข่ายแรงงานนอกระบบ และการจัดนิทรรศการของหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน โดยมีนายสุเทพ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี มีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบสาม แห่ง ลูกจ้าง หนึ่งพันสองร้อย คน